วันนี้เราอยู่ที่บริษัท KOKOLEE MARKETING นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยี และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าต่างๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อิ๋วจะพาไปรู้จักนะคะ เจ้าของ CEO คนเก่งของเรานะคะ แล้วก็พาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของที่นี่ด้วยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว คุณอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอิ๋วสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือแบบให้พนักงานเล่นหรือว่าเป็น product ของที่นี่คะเนี่ย
มันก็คือเป็น product ของที่บริษัทครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นให้พนักงานเล่นครับ
บริษัทของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะคุณอุ้ย
ครับก็คือจริงๆเราเริ่มแรกเริ่มอะครับของบริษัทผมก็คือผมทำเกี่ยวกับเครื่องแลกเหรียญนะโดยทำมาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับแต่พอมาตอนหลังเนี่ยพบว่าตลาดของวงการตู้แลกเหรียญในบ้านเราเนี่ยครับมันสามารถพัฒนาได้อีกก็เลยจัดตั้งบริษัทขึ้นมา
ตู้แลกเหรียญใช้กับร้านอะไรบ้างคะคุณอุ้ย
ตู้แลกเหรียญนะครับสามารถใช้กับร้านสะดวกซักได้นะครับร้านที่มีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าหรือจะเป็นร้านที่เป็นร้านโต๊ะสนุกเกอร์ที่เขาให้หยอดแล้วต่อเวลาหรือจะเป็นร้านล้างรถตามที่
อืม
ตามที่ลูกค้าเขาทำร้านล้างรถเอาไว้หมายความว่าเขาให้คนอื่นมาล้างรถแต่ว่าในเครื่องล้างรถเขาอาจจะต้องหยอดเหรียญสิบบาทเข้าไปรวมถึงวงการตู้คีบตุ๊กตาก็ต้องใช้ตู้แลกเหรียญเหมือนกันครับ
ค่ะ สรุปก็คือใช้ได้ทุกร้านเลยถ้ามีการแลกเหรียญภายในร้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับหมายความว่าตัวเหรียญเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของการเพื่อใช้งานในร้านของลูกค้า
อยู่อยากจะถามคุณอุ้ยว่าสินค้าของบริษัทมีอะไรบ้างคุณอุ้ยช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับ
โอเค
ไป อ่านี่ครับนี่คือ Product หลักของเราอ่าแล้วรุ่นนี้ก็คือรุ่น Front Cover นะครับที่ทางร้านขายก็คือว่าเป็นตัวตั้งพื้นนะครับตัวเขาเนี่ยจะมีความสูงเมตรห้าสิบความกว้างสามสิบเซนนะครับแล้วก็เครื่องแลกเหรียญออกมาเนี่ยครับเงินจะตกลงไปที่ด้านล่าง
แล้วคือสติกเกอร์นี่สวยงามมากอันนี้คือเราสามารถออกแบบให้ลูกค้าแบบลายใหม่ๆได้เลยไหมคะหรือว่ามีลาย standard อยู่
สามารถทำได้เลยครับหมายความว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยถ้าลูกค้ามีแบบของลูกค้าอยู่แล้วหรือมีโลโก้ร้านก็คือส่งมาให้ที่บริษัทเราได้เราก็จะออกแบบให้ด้วยมีฝ่ายออกแบบรวมถึงเราสามารถที่จะปริ้นออกมาให้ลูกค้าแล้วก็รวมถึงเคลือบฟิล์มให้มันให้มันคงทนมากขึ้น
อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะถ้าสมมติว่าให้ออกแบบ
ไม่มีครับส่วนใหญ่
อุ๊ยทำไมใจดีจังเลย
ปกติที่ที่บริษัทก็คือจะทำจะบริการให้ลูกค้าครับ
ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวชอบ
ไม่มีไม่มีไม่มี ในปัจจุบันก็คือต้องพยายามทำให้มันเอ่อเหมือนกับว่ามีสิ่งที่แปลกใหม่ออกมาในตลาดครับให้ลูกค้ารู้สึกว่าลูกค้ามีทางเลือก
ค่ะ เฮ้ยคุณอุ้ยอันนั้นตู้อะไรอะสีสวยมากเลยชอบมากเลยสีชมพู
อันนี้ก็จะเป็นตู้แลกเหรียญเอ่อซึ่งผมขายในรุ่นของมินินะครับหมายความว่าจะเป็นตู้ไซส์เล็กที่สุดของบริษัทซึ่งความความกว้างของเขาก็แค่สี่สิบสองเซนนะครับรวมรวมถึงความสูงคือห้าสิบห้าเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้นี้ก็จะเหมาะกับงานที่ลูกค้าเพิ่งเปิดร้านสะดวกซักแล้วเอาไปแขวนผนังหรือจะไป built-in ก็ได้ การใช้งานฟังก์ชันโดยรวมเหมือนกันเพียงแต่ว่าความจุเหรียญเขาอาจจะแตกต่างกันนิดนึงครับเพราะว่าไซส์ของตัวเครื่องมันเล็กกว่า
อ้าวแล้วรุ่นนี้มีลายให้เลือกได้ไหมคะ
มีครับรุ่นนี้เราก็ทำหน้ากากให้ลูกค้าเหมือนกันแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าดูดูตัวอย่างครับหน้ากากลายจรวด
โอ้ใช่เนี่ยมองเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้วอันนี้ชอบมากเลยอ่ะแบบเหมือนเป็นธีมอวกาศคือแบบ แล้วไฟตรงนี้วิ่งแบบวิบวับวิบวับเป็น
ไฟนี้ก็ปรับได้นะให้มันอยู่นิ่งหรือว่าให้มันวิ่งเป็นหลากไปเรื่อยๆมันทำได้หมดเลยครับทุกสีที่ลูกค้าต้องการบางทีบางคนลูกค้าเนี่ยธีมของร้านเป็นสีฟ้าเขาก็เล่นไฟสีฟ้าบางคนธีมของร้านเป็นสีเหลืองเขาก็เล่นไฟสีเหลืองได้
คุณอุ้ยแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นตู้อาจารย์ครับในปัจจุบันเราคือเอาไว้เอาไว้ใช้ train เด็กๆรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ครับว่าระบบของการทำการแลกเหรียญเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ก็คือเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นอะไหล่ครับหมายถึงว่าเราก็คือลูกค้าหลายคนก็จะมีความสงสัยว่าเอ้ยที่เนี่ยเวลาซื้อของแล้วเวลาที่ของมีปัญหาเนี่ยเรามีอะไร
อ๋อ
support ลูกค้าไหมผมก็อยากให้ดูว่าเนี่ยในปัจจุบันผมสต็อกอะไหล่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นต่อตัวหมายความว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาเนี่ยผมสามารถส่งอะไหล่ไปให้ลูกค้าก่อนได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าก็จัดการเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวเองให้เรียบร้อยแล้วค่อยส่งของที่เสียหน้ากลับมาให้ผมตรงนี้ก็จะเป็นงานอะไหล่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นอะไหล่ทั้งหมดเลยที่ผมเนี่ยครับผมก็จะเขียนเอาไว้ว่าตัวนี้คืออะไรอะไรเซ็นเซอร์รุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นรูปของรูปของสายรูปของอุปกรณ์ข้างในที่แบบว่าต้องใช้อยู่ในเครื่องอันนี้คือตู้ที่ต้องส่งวันพรุ่งนี้ครับที่หาดใหญ่ลูกค้าก็สั่งเข้ามาด่วน
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าหาดใหญ่คืออันนี้เราส่งต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพหรอ
อ่ามีมีมีครับมีส่งต่างจังหวัดด้วยครับแต่ว่าตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยครับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยครับคือผมอ่ะไปติดตั้งให้ลูกค้าฟรีเนื่องจากว่ามันสามารถใช้เวลาในวันเดียวได้ไงครับแต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลถึงหาดใหญ่หรือถึงเชียงใหม่เนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้การคุยกับลูกค้าเอาบางทีอาจจะส่งของไปแล้วส่งทริปไปให้ลูกค้าติดตั้งเองหรืออาจจะถ้าลูกค้า
อ๋อ ค่ะ
require มาเราอาจจะต้องมีการเดินทางไปซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ตามจริงครับผม
ค่ะก็คือเคส by case
อ่า case by case ครับผม
อันนี้คืออะไรคะหน้าตาแปลก
อันนี้คืออุปกรณ์ที่หยอดเหรียญครับของเครื่องซักผ้านะครับซึ่งทางบริษัทเราพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็คือจะใช้กับรุ่นที่เป็นที่เราจะเห็นเป็นยี่ห้อ แอล จี Commercial
ๆอ๋อ
นะครับในปัจจุบันก็ใช้กันค่อนข้างเยอะในบ้านเราเนื่องจากตัวเครื่องซักผ้ากับตัวเครื่องอบผ้าเนี่ยราคาไม่แรงเขาทำออกมาเนี่ยอุปกรณ์ที่จะใส่เข้าไปที่เป็นอุปกรณ์หยอดเหรียญจะต้องเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำโมนเฉพาะของมันออกมาเพื่อที่จะได้ใส่เข้าไปให้พอดีกับตัวเครื่องครับ
อ๋อ อันนี้คือออกแบบพิเศษมาเลยใช่ไหมคะคุณอุ้ย
อ่าใช่ครับผมอันนี้ก็คือผมเนี่ยไปที่ประเทศจีนแล้วก็ให้เขาออกแบบพิเศษมาเลยแล้วก็มีการจ่ายค่าโมนมีการเอ่อสั่งผลิตซึ่งเป็นของเราเลยของแบรนด์
ค่ะ
KOKOLEE เลยโดยตรงครับ
อันนี้คือตู้อะไรคะเนี่ยสวยจังเลย
อันนี้ก็เป็นตู้แลกเหรียญรุ่นไซส์ใหญ่ของเราครับผมก็ก็จะใช้ในวงการพวกตู้คีบตุ๊กตาซะเยอะ
อ่า
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยเขาก็จะมีการแถมเหรียญด้วยหมายความว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกแค่สิบเหรียญอาจจะออกสิบเอ็ดเหรียญครับก็เหรียญที่สิบเอ็ดหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะใช้การกดปุ่มเพื่อออกเหรียญเอาอย่างเงี้ยครับเออพวกหรือตามพวกที่เป็นแบบฮาร์เบอร์แลนด์หรือตามพวกอะไรเงี้ยที่ลูกค้าต้องแลกเหรียญอ่ะศูนย์การค้าที่ว่าเด็กต้องเข้าไปเล่นตู้เครื่องเกมหรือว่าของเล่นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องใช้แลกเหรียญก็จะใช้ตู้พวกนี้แลกเอา
เคยเห็นเคยเห็น อ่าอ่า ศูนย์การค้าที่แบบ แล้วเห็นในห้องนั้นคือเยอะมากเลยแบบพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
นะครับยินดีครับเชิญครับ เชิญเชิญเชิญอันนี้ก็อย่างที่เราแจ้งไปครับว่าการทำตู้แลกเหรียญเนี่ยในปัจจุบันนะครับมันไม่ได้เป็นแค่รูปหน้าตา plain ๆอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแต่งลูกเล่นให้มันได้ว่าเนี่ยเอาเป็นลายที่ลูกค้าต้องการหรือเป็นโลโก้ของร้านหรือว่าเป็นเอ่อรูปแบบแบบม้าบินหรืออะไรเงี้ยผมมองว่า เราทำให้ตลาดมันดูมีความแตกต่างแล้วก็ทำให้เอ่อวงการของตู้แลกเหรียญดูน่าอยู่ยิ่งขึ้น ครับผมดูสนุกสนานยิ่งขึ้น
ดูสนุกสนาน แบบไม่ซ้ำด้านนู้นด้านนู้นคือเป็นซีรีส์เหรอคะ
อันนี้ใช่อันนี้จะเป็นซีรีส์ซีรีส์แมวซีรีส์ตัวอัตเทลิหรือว่าอะไรหรือว่าซีรีส์ตัววัวอย่างเงี้ยครับอ่าฮะก็ให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกเยอะๆครับเพราะว่าในปัจจุบันลูกค้าก็
รักอ่ะ
ก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักแล้วก็อยาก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 ที่จะใช้งานเลยนะครับ
อิวอยากถามนิดนึงเนี่ยเห็น
ครับ
product เยอะแยะมากมายเนี่ยกลุ่มลูกค้าหลักที่คุณอุ้ยอ่ะอยากรู้จักคือใคร
อืม ครับจริงๆแล้วผมเนี่ยเข้ามาในวงการของเครื่องแลกเหรียญเลยก็ตามเนี่ยเข้ามาในฐานะของนักพัฒนามากกว่า
อ่า
แล้วก็เข้ามาในฐานะของต้องการให้ Product เนี่ยมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆกลุ่มตอนนี้ที่ผมอยากรู้จักน่าจะเป็นกลุ่มของพวกร้านสะดวกซักที่เป็นแฟรนไชส์ครับผมอยากให้เขามาเห็น
ค่ะ
Product ของผมนะแล้วก็มาดูว่า Product ของผมเนี่ยทำออกมาแล้วมัน
ค่ะ
เออมัน มีเทคโนโลยีอะไรบ้างรวมถึงความไม่ซับซ้อนเลยในใน Product แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดหรือเข้าไปช่วยกับธุรกิจของเขาที่เขากำลัง บริหารลูกค้าเขาอยู่หรือจัดการกับลูกค้าเขาอยู่แล้วก็รวมถึงถ้าเขามีอะไรที่ต้องการพัฒนาโปรแกรมหรืออัปเกรดซอฟต์แวร์เนี่ยผมอยากให้มาคุยกับผมเพราะว่าทางผมก็มีนัก develop อยู่ทางที่ต่างประเทศเหมือนกันจะทำให้โปรแกรมที่ที่มันพัฒนาออกมาปัจจุบันเนี่ยเสถียรดีแล้วก็ใช้งานได้ถูกใจลูกค้ามากขึ้นกว่าครับ
ร้านสะดวกซักร้านไหนดูอยู่นะคะติดต่อมาได้เลยแล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะคุณอุ้ย คืออิวอยากรู้ว่าจุดที่เราอะ KOKOLEE ชนะขาดจากชาวบ้านจากแบรนด์อื่นเนี่ยคืออะไร
น่าจะเป็นเอ่อคอนเซปต์ที่ผมคิดว่าผมไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมาตีหรือว่ามาเป็นคู่แข่งกับคนที่ทำธุรกิจเครื่องแลกเหรียญอยู่ต้องการที่จะเข้ามาในธุรกิจเนี้ยครับโดยที่ คนกำลังทำเครื่องแลกเหรียญอยู่ใช่ไหมอ่ะคุณมีไอเดียดีๆคุณมีความคิดดีๆมาแลกเปลี่ยนกันคุณเราเข้ามาคุยกันดีกว่าหรือว่านัดมานั่งกินข้าวกันก็ได้ผมอยากจะจับมือกับทีมงานคนอื่นๆด้วยส่วนอื่นด้วยที่เข้ามาร่วมกันพัฒนาให้มันดีขึ้นเพื่อที่ลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงสุดครับ
วันนี้ขอบคุณคุณอุ้ยมากเลยนะคะที่สละเวลานะคะพาอิ๋วมาเดินดูบริษัทนะคะแต่สุดท้ายอยากจะฟังคุณอุ้ยพูดภาษาจีนหน่อยมีสุภาษิตจีนที่คิดว่าตัวเองชอบแล้วก็เอามาเป็นคติประจำใจไหมคะ
ครับก็มีสุภาษิตจีนอยู่สุภาษิตหนึ่งที่ผมก็ยึดถือแล้วก็มาเป็นคติประจำใจอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อูหยีเหยินจี เหยินอีฉินเฟินหมายความว่าสรรพสิ่งครับย่อมอยู่รวมกันเช่นเดียวกับคนนะครับประเภทเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนเช่นผมกับคุณอิ๋วเนี่ยมาเจอกันนะครับเป็นคนแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นแนวคิดก็จะคล้ายๆกันครับอ่าแล้วก็จะทำงานร่วมกันหรือว่ามีแนวทางหรือเป้าหมายเดียวๆกันครับและในอนาคตนะครับผมกำลังมองหา
อ่า
ตัวแทนหรือทีมช่างที่อยู่ทั่วประเทศไทยเลย เพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนสินค้า เครื่องแลกเหรียญแล้วก็ตัวสล็อตอุตสาหกรรมของที่บริษัท ช่างหรือทีมบริษัทที่สนใจครับสามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทผมได้เลย บริษัท KOKOLEE MARKETING ยินดีที่จะร่วมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณอุ้ยมากนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากครับ ขอบคุณครับ ยินดีมากครับ